ของวงโนกิซากะนะครับ
แม่ราคา แปดพันห้าร้อย เยน
จุจุอย่าบอกนิ้วอย่าบอกนิ้ว
ผมซื้อมาทำไมวะ
จริงๆวันนี้แบบว่ามามั่วๆนะคือตอนแรกผมไม่มีโปรแกรมนะแต่ว่าการให้ดูของเล่นได้ผมดูได้เป็นวันอยู่แล้ว
คุณชอบของเล่นถูกไหม
ใช่ใช่ชอบ figure
งั้นเราไปเจาะร้านของเล่นกัน
ได้เอาให้ถ่ายไหม
ถ้าเชียร์น้องนนท์
นนคุง
ซื้อเลย มาเอ้ยมากับใครอ่ะ
เนี่ยมาหาจะมาซื้อซีดีใคร
แล้วมาซื้อใครอ่ะ
ติ๊กไปเที่ยว ซีดีใครไง
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมติ๊กฮะ
ครับแตมนะครับที่รายการเที่ยวอะไรนะ
เที่ยวเป็นเด็กใช่ไหม
เที่ยวเป็นเด็กเที่ยวเที่ยวเที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อยเที่ยวมั่วซั่ว
เที่ยวไปเรื่อย
เที่ยวอยู่นั่น ก็วันนี้วันนี้เรามา collab กับแตมไปดูดีกว่า
ได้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 วันนี้เรา
อยู่ที่ไหนฮะ
ที่สถานที่โปรดของผมนะครับ
อ่า
ถ้าเมียผมเผลอผมจะมานี่
เมียเมียเปิดแล้วเจอกัน
เมียเผลอเจอกันนี่คือนากาโน่บรอดเวย์ครับ
อ่า เย้
บรอดเวย์นี่เป็นไงครับ
เป็นที่ที่ตอนที่ผมมาญี่ปุ่นครั้งแรกนะผมเคยมานะแล้วก็มาแบบไม่มีเขาเรียกอะไรอะ
ไกด์ไม่มีไกด์
ไม่มีไกด์ไม่มีอะไรคือพี่สาวพามาโดยที่แบบว่าไม่มีข้อมูลอะไรเลยผมยังจำผมยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยนะตอนที่กลับไปเมืองไทยตอนนู้นอะแต่คือ
แล้วคุณคุณคุณได้เห็นมันไหม
จำได้ว่าคือตอนที่มาเนี่ยเหมือนเจอขุมทรัพย์
เยโดมันคือแบบ
คือ คือเหมือนแบบสมัยเด็กนี่แบบเราเคยเล่นอะไรหรือเคยอยากจะเล่นอะไรอะแม่งที่นี่แม่งมีหมด
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ใช่โคตรโหด
แต่ว่าตอนนี้อ่ะชีวิตเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ฮะ
เราเป็นโอตะ
เราเป็นโอตาเต็มตัวครับเราเดินได้อย่างเปิดเผย
ดังนั้น ดังนั้นของเล่นเนี่ยไม่สำคัญ
ใช
เท่ากับสิน่ค้าไอดอลที่มีอยู่มากมาย
มากมายไหม
ที่นี่คือที่นี่ถ้าคุณเป็นโอตาคุในทุกๆด้านนะว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องดนตรีของเล่นโมเดลซีดีไอดอลมีทุกอย่างที่เป็นคือสวรรค์ของโอตาคุเขาบอกว่า
มีทุกอย่างจริงอ่ะ
ตอนนี้อากิฮาบาระเนี่ยได้ถูกย้ายมาที่นี่แล้วนะครับ
อ่าของเด็ดกว่านะ
ของเด็ดกว่า
แอบถูกกว่าด้วย
อ่ะเราจะเดินลองดู
ป่ะเดินดูดีกว่าครับ แพม
และสิ่งที่เราตามหานะครับก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับนี่คือ
ทาดา
นี่คือการส่งเสริมการขายของหนังสือนะครับ
นี่ใช่ใช่ครับคือที่เมืองไทยเขาบอกว่าคนไม่ค่อยรักการอ่านแต่ที่ญี่ปุ่นนี่รักการอ่านมาก
เขาบอกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็รักการอ่านระดับหนึ่งแล้วนะแต่ว่ายอดขายก็ลดลง
อ่า
สำนักพิมพ์หนึ่งเนี่ยผมผมอ่านชื่อไม่ออกนะต้องถามพี่นัท เขาก็เลยทำแคมเปญนะครับ เอา ไอดอลนี่คือโนกิสกะสี่สิบหกเนี่ย
อ่า
มาห่อปกนะครับผมให้ยกตัวอย่างคืออาชูนะครับ
นี่อาชูนะอาชู
ซึ่งเรื่องข้างในเนี่ยไม่เกี่ยวกับอาชูเลยนะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยอาชูเคยอ่านหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ แบบว่าแค่แค่เอาปกสมมุติว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือ
เหมือนแบบว่าไอ้นี่ป่ะ ยายไหมอะไรแบบนี้นะ
อ่ะสมมติบ้านเราก็คือเอานิ้วกลมเนี่ย
อ่ะ
เอาเชือกฟางมาห่อปก แล้วก็ขาย แล้วคุณรู้ไหมยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่ามาก
จริงป่ะ
ใช่ครับ
เย็ดเก้
ถามว่าคนที่อ่านหนังสือไม่ออกอย่างผมเลยเนี่ย
อ่าซื้อไหม
ซื้อ นี่ฮะ ติ๊กช่องไหนนะติ๊กช่องไหนนะ
โฮจังฮะโฮจังโฮจังโฮจังอยู่ไหนโฮจังโฮจัง
เราจะดูปกโคจังนะปกโคจัง ผมตลกดีมากเลยนะใครเอามานะสึกไปแอบ
เหมือนหนังสือ
ทำไมต้องหันหลังให้มานะสึกวะ
โดนแบนฮะโดนแบน
เฮ้ยมุกใครมีสองแถว เฮ้ยโคจังอยู่ไหนวะ
อ๋อโฮจังนี่น่าจะ โฮจังน่าจะไม่รักการอ่านน่าจะอยู่อีก category หนึ่ง
มันต้องมีทุกคนนี่นี่มันต้องมีทุกคน
เอาเหรอ อาจจะไปอยู่ตรงแบบว่าเป็น photobook หรือเปล่า
ไปกันเถอะ เฮ้ยโคจังไม่มีเหรออ๋อโคจังผมยาวเออผมก็มัวแต่นี่นี่นี่ไงโห
จัง
อันนี้คือโอชิของ
ผมเองครับ
ติ๊กนะครับ สำหรับคนที่ตอบคำถามมาถูกนะครับในเทปนี้นะครับติ๊กจะมอบ
จะมอบสันปกของโฮจังให้นะฮะ
อันนี้คือโอชิของผมนะครับ
นี่
คือถ้าหยิบมาทั้งหมดก็ยังมีโอชิของผมอยู่นะฮะ คือได้ทุกคน
ได้ทุกคนได้ทุกคนครับวงนี้
นี่โยดะจัง
เดี๋ยวด่า
แต่ว่าร้านไอดอลที่ผมชอบเนี่ยเขาห้ามถ่ายรูป
ยังมีร้านแบบ อ๋อแล้วเราทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ซื้อได้
เราไปดมได้อ๋อไปซื้อป่ะ
คราวที่แล้วผมซื้อนี่มา ชุดแบบ
อ๋อชุดโนกิ
ชุดตีกลองอ่ะ ทุกคนตีไทโกะตีอ่ะ
จริงๆวันนี้ที่แบบว่ามามั่วๆนะคือตอนแรกผมไม่มีโปรแกรมนะแต่ว่าการให้ดูของเล่นได้ผมดูได้เป็นวันอยู่แล้วสบาย
คุณชอบของเล่นถูกไหม
ใช่ใช่ชอบ figure
งั้นเราไปเจาะร้านของเล่นกัน
ได้เขาให้ถ่ายไหม ลองดูแล้วกัน
นะ
ก็เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็ว่ากัน
ก็นี่ไงของเล่น
นี่เราก็ออกมาจากร้านแล้วนะฮะ แต่เป็นไงบ้างฮะได้อะไรมาบ้างครับ
ขอหยอดน้ำกินแป๊บนะ
ได้เลยได้เลย
เพื่อความสนุกสนานนะครับผมได้ซื้อสินค้ามานะครับ
เดี๋ยวซื้อซื้อมาเพื่อคอนเทนต์แล้วกัน
ไม่ใช่ว่าอยากได้เลยนะ
อ่า
คือ ถ้าปกติไม่มีทางซื้อของแบบนี้ เราก็เอาตังค์ไปใช้แบบ ซื้อเครื่องดนตรี
ใช่แบบเพื่อ
ลงทุนเพื่อการศึกษา
ทำการงานเพื่อการศึกษา
ทำ เอ็มวี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีเนี่ย
ใช่
อันนี้ผมซื้อมาให้เพื่อนนะครับ
อ่า
นี่ให้กุ๊ก
นี่ให้กุ๊กให้กุ๊ก
เดี๋ยวคืนนี้จะเจอกุ๊กกุ๊กธนิดานะกุ๊กไปซื้อให้อยู่นะ
เย่
ไปซื้อให้ตัวเอง แอบอยู่ข้างหลัง
รุ่นสองรุ่นสองรุ่นสอง
เรียกเฉพาะชุดนักเรียนด้วยนะ
อ่าน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อชุดนักเรียนต่อที่ร้าน
เอาเหรอ เอาไอ้ร้านปิดเลยเหรอ
เอาชั้นนี้ชั้นนี้เหรอ อ่านี่คือนี่คือเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน ใช่ไหมติ๊กอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟ
อ่านี่เซิร์ฟเซิร์ฟอันนี้เรียกน้ำย่อย
น้ำย่อยน้ำย่อย
เดี๋ยวเรามีของใหญ่อยู่
ของใหญ่คือนี่ คุณรู้ไหมว่าผมมาชอบกีฬาเบสบอล
จริงเหรอ ผมเพิ่งรู้
ผมมาดูตลอดเลยกีฬาเบสบอลนะทีม
อ่ะทีมทีมโปรดนี่ชื่อทีมอะไร
อ่าเมืองทอง ผมเลยซื้อชุดเบสบอลมาเลยครับ
นี่ ของวงโนกิซากะนะครับ
แม่ราคา แปดพันห้าร้อย เยน
จูจูอย่าบอกนิ้วอย่าบอกนิ้ว
ผมซื้อมาทำไมวะ
ใส่ได้ทุกโอกาสนะเสื้อนี้นะ
อันนี้คือไปออกงาน
ใช
ออก่กำลังกาย
ออกกำลังกายก็ได
ใคร้จะใส่วะ เดินเที่ยวตามห้าง
อ่าเนี่ยแล้วก็
ไปวิ่งตอนเช้า
ใช่ใส่ไปประชุมงาน
มันแพงเพราะว่าชื่อนี้นะครับวายคือโยดะ
นี่ฮะ โยดาอ่า
ยูกิโยดะ เห็นชื่ออีกคนหนึ่งราคา สี่พัน บาท ว่าเพื่อโยดะ
อันนี้
ตอน
Star Wars ใช่ไหม Star Wars
เฮ้ย คุณฉลาดมากนะ
อาจารย์เอาเหรอ
ผมซื้อเพราะว่าผมชอบ มาสเตอร์โยดา
อ่า
ไอตัว Y นี่คือติดอ่านนิดนึง
อ๋อเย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 ดา
โยดะ อ่ะถ้าผมวิ่งตอนเช้าแล้วผมใส่ชุดนี้
อ่า
เพราะว่าผมได้ชุดได้ได้เสื้อตัวนี้มาแล้วผมอยากออกกำลังกาย
อ๋อมีประโยชน์
ผมอยากให้มันคุ้มค่าใช่ ถ้าคุณไม่ซื้อชุดที่ดีเนี่ยคุณจะไม่อยากออกกำลังกาย แปดพันห้าร้อยเยน
นี่แหละครับ
แปดพันห้าร้อยเยน แต่มันมีค่ามากนะ
ใช่
ที่ผมใส่เต็
นี่ของผม ผมก็มีนี่ครับตุ๊กตานะครับ
ไอนะดีเอ็น
เย
วงบิ้ชนะครับ
วันนี้วันจันทร์พอดีนะครับ
วันจันทร์วันไอนะของกลุ่มเรานะครับเป็นวันที่เราจะพูดถึงไอนะอย่างเดียวน่ารักมากเลยชุดนี้
เอ๊ น่ารักอ่ะ
โอ้
แล้วก็
เอาไปใส่เอาไปเอาไปขับรถนะแล้วก็แบบหิ้วอย่างนี้เออ
ได้มีประโยชน์ทำได้หลายอย่าง
อันนี้อะไรฮะนี่อะไรฮะ
อันนี้เป็นโปสการ์ดนะฮะ
เฮ้ยนี่แปลกมาก ยุยจังสึ
ยุ้ยจังสึเป็นคนที่ผมโอชินะฮะ
ทั้งคู่ด้วยแต่ออกไปแล้วคนหนึ่งนะครับนี่ก็สองอย่าง
ใช่เลย ซื้อมาสองอย่างครับซึ่งผมเนี่ยเข้าไปพร้อมสแตมป์แต่เสียตังค์น้อยกว่าสแตมป์เยอะ
โอเค เกือบหมื่น หมื่นเยนโอ้
รีวิวฮะ เข้ากับคุณมากเลยอ่ะ
เอาแล้วไง
<laughs>
ไม่มีความจริงในนั้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เร็วนะ
เอ้ยดีดีดี
ผมรู้สึกเหมือนได้อยู่กับโยดะจริงๆอะ นี่อะไรวะ
เหมือนกำลังถูกโอดะเออโยดะโอบกอดอยู่ เชดอย่างเท่ อย่างเท่
ดูนี้
เชดอย่างเท่ นี่เราก็จากลา Nakano Broadway นะครับ เพื่อที่จะไปย่าน
เดี๋ยวเราจะนั่งแท็กซี่กันยี่สิบนาที
ย่านอะไรนะครับ
ชิโมคิตาสวะครับ
ชิโมกิตาสวะนะ เป็นย่านอินดี้นะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะฮะเอ๊ะงานติดคนคนคนละงาน
งานติด อ๋อโทษโทษโทษ
อ๋อนี่น้องนนท์ เขาเชียร์น้องนนท์ นนท์คุง
ซื้อเลย
<laughs> ทำไมเราช่างอ่อนไหว ซื้ออะไรง่ายมากเลย
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยดีดี
<laughs> ดีนะ ดีนะ
ไม่บอกนะ
<laughs> ใส่ได้หลายโอกาสนะ
ไม่ใช่แฟชั่น
อ๋อ ในประโยคเมื่อกี้ผมทำให้ผมเริ่มเขียนเพลง
เพลงเขาเพิ่งออก
ดำคุงนะครับ
ดอมคุงสวัสดีครับนี่คือดอมคุง
เอ
เป็น ไกด์กิตติมศักดิ์ของเรา
ในวันนี้นะครับ
เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านชิโมคิตาสวะ
อ่า วันนี้เราจะมา
ผู้เชี่ยวชาญด้าน window shopping
<laughs> นี่ก็มาถึงที่หน้า live house แล้วนะฮะบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะ
ไม่มีใครเลยครับ
สวยงามครับ
สวยงามนะ
นี่สวยงามมากครับ
window ช้อปปิ้งอยู่
อ่างานดีนะงานดี
บอกว่า
นี่ mission วันนี้นะฮะของเราก็คือจะมาซื้อซีดีของเพื่อนๆ STAMP นะครับที่วันนั้นรู้จักกันนะครับ ซึ่ง
คามิโอชิผม
น้องดอมก็มีคามิโอชิแล้วนะครับ หลังจาก ได้พูดคุยกันหนึ่งมื้อนะกินข้าว
หนึ่งมือหนึ่งมื้อเต็มเต็ม
กินข้าวกันหนึ่งมื้อ
ตอนนี้อาชีพของผม
อันนี้คามิโอชิ
โอ้ย นี่ได้เจอเป็นไงบ้างครับบรรยากาศวันนั้นฮะ
น่ารักมาก
ใน Rock in Japan ใช่ไหม ผมชอบ
แล้วเปียว
เพื่อนคนนี้ของแตมมากเพราะว่าชื่อเขาเล่นมุกได้เยอะนะครับ
ชื่อใครนะครับ
ชื่อใครนะฮะ
ว่าเอ้ยมากับใครอ่ะ
เนี่ยมาหาจะมาซื้อซีดีใคร
แล้วมาซื้อใครอ่ะ
มาซื้อซีดีใคร
ก็ถามว่าใคร
ซีดีใครไง
เอ๊ะเขาบอกว่าใคร
ซีดีใคร
ละ
ยังหาไม่เจอเลยฮะตอนนี้
อ่ะก็อยู่ตรงนี้แหละ
ผ่านไปคือ แซมเอกไมดรีม
เย้มีขายแล้วนะครับ
เย้
ไปแวะมาก็
บายบายนะครับบายบายครับ
ซื้อเป็นโตเกียวบานาน่า ทำยอด
ทำยอดนะทำยอดนะ นี่นะครับ มาเติมแล้วนะฮะ
เย้
เย้ มาซื้อกันมาซื้อกันก็ ขอบคุณแต้มมากนะครับที่พาผมเที่ยวนะครับพาผม
ไม่ทำอะไรเลยครับ
พาผมไปด้วยนะทั้งวันเลยนะ
เต็มติ๊กไปด้วย
แต่ไปดูติ๊กไปด้วยนะ
ไออยู่นะครับที่ไอนี่ไม่ใช่อะไรนะไอเมียน
ก็ เพราะว่า โคตรรวน
ไม่ใช่ไอนี่
ผมว่า ผมไอ้นะนะ
โอ้ เดี๋ยวคิดไอกันใหญ่เลย
เอาคิดคิดใหญ่ ก็อย่าลืมนะฮะ กด subscribe ช่อง TikPlayground แล้วก็ช่องหนึ่งสองสาม Record นะฮะ
ไม่ต้องก็ได้
เดี๋ยวผมไปโผล่ที่นั่นแหละจริงๆ เดี๋ยวผมก็มีไปเต้นไปดูอีก
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
โอเค ไปกันครับ บ๊ายบาย
หาติ๊บกินข้าวก่อน
ไปไปไป